podcast นิทานชาดก เรื่องจตุมัฏฐชาดก สุนัขจิ้งจอกพูดสอดในเวลาไม่ควร นานมาแล้วมีหงส์สองตัวอาศัยอยู่ที่เขาคิชกูฏ พวกมันชอบบินไปหาอาหารที่ฟากฝั่งหนึ่งของภูเขา ระหว่างทางที่มันบินไปมีต้นไม้ใหญ่ ซึ่งมีรุกขเทวาอาศัยอยู่บนยอดไม้ เจ้าหงส์สองตัวมักจะแวะพักที่ต้นไม้นั้นอยู่เป็นประจำ ทั้งขาไปและขากลับ พวกมันทำอย่างนี้จนสนิทสนมกับรุกขเทวาที่อยู่บนต้นไม้นั้น เวลาจะไปจะมาก็ทักทายปราศัยกันอยู่เสมอ วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น มันเห็นหงส์ทั้งสองคุยกับเทวดาอยู่ด้านบน มันก็อยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน จึงตะโกนขึ้นไป นี่ พวกท่านคุยอะไรกันอยู่ข้างบนน่ะ ลงมาคุยกันข้างล่างนี่เถอะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ เมื่อหงส์ทั้งสองได้ยินถ้อยคำก้าวร้าวของสุนัขจิ้งจอกตัวนั้น ก็นึกชังน้ำหน้าเป็นกำลัง จึงพากันบินหนีไปยังเขาคิชกูฏทันที ฝ่ายเทวดาก็รู้สึกโมโหสุนัขจิ้งจอกอยู่เหมือนกัน จึงตวาดมันไปว่า ไอ้จอกเอ้ย พวกข้ากำลังคุยกันอยู่ดีๆ เอ็งก็มาพูดแทรก ไร้มารยาทสิ้นดี แล้วมันก็ไม่ใช่กงการอะไรของเอ็ง ทำไมถึงอยากมาเกี่ยวด้วยเล่า หมาก็อยู่ส่วนหมาสิวะ เมื่อโดนคำพูดที่แสนเจ็บแสบแบบนั้น เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็ตกใจกลัว รีบวิ่งหนีไปทันที นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะ เป็นนิทานสั้นๆ แต่ก็มีข้อคิดอยู่ ก็คือในเวลาที่คนอื่นเขาคุยกัน ถ้าไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าเข้าไปยุ่งเป็นอันขาด เราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีมารยาทไป ต่อไปเป็นการประชุมชาดกว่าใครเกิดเป็นใครในสมัยนี้บ้าง สุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้น ได้เกิดเป็นพระภิกษุแก่ที่พูดแทรกขึ้นมา ในระหว่างที่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรกำลังแสดงธรรม ลูกหงส์สองตัวได้เกิดเป็นพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ส่วนรุกขเทวาได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง